เฮ้โลสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเกม Fisch นั่นเองยาฮู <laughs> แปลกอะดิ เรามาตกปลากันดีกว่าทุกคนอาจจะอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ปล่อยปล่อย กด E เพื่อคุย เฮ้ย ฉันกำลังรอคุณอยู่ ยินดีต้อนรับสู่ชาวประมงใหม่ ฉันชื่ออะไรไม่รู้หุบปาก ใช่ ได้โปรด น่ารักสำหรับผู้เล่น ฉันจับปลาสามชนิดอะไรก็ได้ โอเค จับปลาสามชนิดใช่ไหม ได้เลย เรื่องตกปลาเนี่ย พี่นี่ถนัด ฮึบ เขย่า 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 เป็นการเขย่าเบ็ดนะทุกคน เพื่อล่อปลามาติด เออ เมื่อไหร่จะติดอ่ะ เขย่านานไปแล้ว เอ้ย มาแล้ว กดค้างไว้นะทุกคน กดค้างไว้ กดค้างไว้ เออ เออ ได้มาแล้ว ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาน้ำท่วม <laughs> สี่จุดหนึ่ง กิโล เอาใหม่ เบากัน โก ชุด เขย่า เขย่า โอเค เขย่าไป ขอปลาแบบฉลามได้ไหม ฉลามอ่ะ ฉลามอ่ะ ขอฉลามอ่ะ ตัวเบิ่มๆอ่ะ คือลือคือลืออ่ะ ไม่ก็อัฟเมกะ มาแล้ว เออ อย่าซิกแซกดิ อย่าซิกแซก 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 เอ้ย ได้ปลาอะไรอ่ะ red snapper สองจุดเจ็ด กิโล ตกมา เราต้องตกสามตัวนะทุกคน เอ้า กดผิด เราต้องกดให้โดนนะทุกคน ถ้ากดผิดนี่ เริ่มใหม่เลยนะทุกคน ต้องมีสมาธินะเนี่ยเกมเนี้ย เป็นเกมที่ดีฝึกสมาธิทุกคน <laughs> ฝึกสติ สติมาปัญญาเกิด สติเกิดจะเกิดปัญหา เออ เออ ทำไมปลาตัวนี้มันซิกแซกจัง ดิจิตอลเหรอ หึ เราแบบดิจิตอล เฮ้ย ห้ากิโล ปลาระดับแร เอ้ย ตกน้ำ ตกน้ำ เฮ้ย ขึ้นดิ ขึ้น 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 quest เสร็จแล้ว พี่ผมตกปลามาให้เสร็จแล้วครับ ฉันคิดว่าฉันทำได้ดี อืม ยอดเยี่ยม อยากมีภารกิจสุดท้ายช่วยคุณแก้ปัญหาหรือไม่ ใช่ได้โปรด ยอดเยี่ยม ลองทำอะไรอะ ซื้อแท่งตกปลาอะไรก็ได้ ทำเงินห้าร้อยจากการขายปลาเหรอ ขายปลาตรงไหนอะ มันแดนได้ไหมเกมเนี้ย <laughs> น่าจะแดนไม่ได้นะทุกคน ว้าว พ่อค้า กุ้ย ฉันต้องการขายสินค้าคงคลังของฉัน ได้ร้อยห้าสิบเอง อะไรอ่ะ โอ้ยเราต้องขาดขาดอีกสามร้อยห้าสิบ แล้วเรามาตกปลาเพิ่มนะทุกคน ตกข้างคุณผู้หญิงนี่แล้วกัน คุณผู้หญิงผมตกด้วยนะ ไป เขยาเขยา โอ้ย กดผิด เขยาเขยาเขยา โอเค เช็คไป เช็คไป อืม เมื่อไหร่ปลาจะกินนะ เมื่อไหร่ปลาจะกินนะ ทำไมริมูรุต้องมาตกปลาด้วยเนี่ย <laughs> ตกได้แล้ว จับน้ำท่วม ปลาอะไรชื่อน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม <laughs> ภาษาไทยนี่ก็เนาะ ต้องต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนมันจะได้แบบ อ่านชื่อปลาถูก ไม่งั้นมันแปลไปมั่วหมดอะทุกคน น้ำท่วมเงี้ย <laughs> ปลาอะไรน้ำท่วม เฮ้ยอย่าดิ้น อย่าดิ้น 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 นี่ไง red snapper เขย่าไป เช็คไป เฮ้ย ตอนกลางคืนแล้ว กูจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย กระโดดกัดของกระโดดกัดของกระโดดกัดของ อะไรอ่ะ ปลาซ็อกกี้ ปลาซ็อกอาย ปลาอะไรอ่ะ เราตกสักสี่ตัวแล้วกัน เราต้องมีปลาระดับแรสักตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะได้เงินดีครับ เอ้าคุณผู้หญิงตกทำไม <laughs> คุณผู้หญิงเขาลงไปจับปลาเองกับมือ เป็นชาวประมงที่แท้ทรู เออมาซิกแซกมาซิกแซก มาซิกแซกมาซิกแซก <coughs> ชื่ออะไรจับใหม่ ปลาเท้า อ๋อปลาเท้า ปลาอะไรก็ไม่รู้ ไหนลองไปขายสิ อืม ขอขายของหน่อยครับ พี่น้อง พ่อค้ามาแล้วครับ ขอขายของหน่อยครับ ฉันอยากขายสินค้าในคลังของฉันทั้งหมด โอ้ได้ร้อยสี่สิบ โกงราคากูปะเนี่ย เบ็ดราคาสามร้อยราคาเก้าร้อย วันนี้เบ็ดราคา สองพัน เรามีตังสองพัน เราซื้อเลยดีไหม เราซื้อเลยดีกว่าทุกคนสองพัน ซื้อ ก้านคาร์บอนเป็นเบ็ดคาร์บอนนะทุกคน อืมเฮ้ยใส่เหยื่อได้ด้วย เราใส่เหยื่อนี้แล้วกัน โอเค ซื้อแท่งตกปลาใดก็ได้โอเคซื้อละ ตอนนี้จนแล้วทุกคนมีตังค์อยู่สองร้อย <laughs> ไม่นะ ตกไป เอ้ยเหลือตังค์ทำตังค์ให้ได้ห้าร้อย ตอนแรกเราน่าจะขาดอีกประมาณ ร้อยกว่า ขอทำสักสอง quest แล้วกันนะ เออวันละนิดวันละหน่อย ใครเล่นเกมนี้เป็นก็มาสอนพี่ได้นะทุกคน พี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก ไม่ได้ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยแหละทุกคน ปลาสนุก โอ้ อยากได้ปลาระดับแรหรือว่าเราต้องซื้อเรือ ขับเรือออกไปตกด้านนอก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วนี่มันคือกรงอะไรอะกรงดักปูเหรอ มีปูด้วยเหรอ มาแล้ว อย่าซิกแซก อย่าซิกแซก ขอร้อง อย่าซิกแซก Red Snapper เวลสี่แล้วทุกคน เราต้องตกให้ได้เยอะๆ เพื่อจะไปขายทีเดียว ได้ตังค์แบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ เบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มเลย นี่ขนาดใส่เหยื่อนะเนี่ยทุกคน ยังไม่ได้ปลาระดับแรเลย หรือตะกี้มันแร โอ้ยกดผิด โอ้ <laughs> เมาส์มันไปโดนนะทุกคน เราต้องมีสติ กดให้โดน ให้แม่น นี่ นี่ กินสักทีดิ กินได้แล้ว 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 ยังอีก ยัง ยัง มาแล้ว เออ มาซิกแซก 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 ซิกแซกเหรอ ซิกแซกเหรอ เอ้ย ได้ โอ้ ได้ปลาเดิมนะทุกคน sockeye เราไปซื้อกรงดัก ดักปลามาดีไหมทุกคน กรงดักปูอ่ะ เผื่อได้ของดี น่าจะได้ของดีอยู่นะ เขย่าไป เขย่าไป เขย่ามาแล้ว โอ้ได้แต่ปลาเดิมๆมาทุกคน โอ้ ไม่ได้ปลาดีๆเลยขนาดใส่เหยื่อนะเนี่ย คนข้างๆเราเวลหนึ่งกันหมดเลย เราเวลสี่แล้วทุกคน เลเวลนี่ไปทำอะไรได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เสลดติดคอจะตาย <laughs> มาแล้ว Easy ปลาอะไรอ่ะ ปลาโพก เราลองไปขายดิ ชึบ ได้ปลาสแนปสีแดง แล้วก็ปลาแซลมอน sockeye หก หกกิโลเลยนะ ขายสินค้าทั้งหมด โอ้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เรียบร้อย quest เสร็จแล้วทุกคน ไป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  คุย เวลห้าแล้ว ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะต่อสู้กับสัตว์สุดลึกลับที่สุด สัตว์อะไรอ่ะ ตอนนี้คุณมีคำถามใดๆ ก็อย่าลังเล ให้ฉันตะโกนอะไรอ่ะ ขอให้โชคดี คุณกับเพื่อนอะไรอ่ะ โชคดีอะไร quest เสร็จแล้วเหรอ ไม่มี quest ให้ทำแล้วเหรอ เอ้ยไม่มี quest ให้ทำละ เอ้ยไป ประจนภัยกันดีกว่าทุกคน แดดก็ไม่ได้ อะไรวะ วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ อันนี้คืออะไร สวัสดีชาวประมง คำถามคืออะไร ฉันใช้เหยื่อตกปลาบ่อยแค่ไหน ค่อนข้างบ่อย แล้วคุณรักสิ่งนี้ อะไร ท้าทายคุณจับปลาโดยใช้เหยื่อ สิบโดยใช้เหยื่อใดก็ได้ แน่นอนฉันจะทำ โอเค มี quest ใหม่ จ้า ไปตกปลาสิบตัวนะทุกคนโดยใช้เหยื่อ เรามีเหยื่อครบสิบอันไหม เราใช้เหยื่อไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย กดผิด เอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ใครอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์พูดคุยสอนพี่ด้วย เออ ตอนนี้ก็เวลห้าแล้วทุกคน อืม เริ่มต้นได้ดี เออ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ยาฮู